สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำเช้าวันจันทร์ที่ 6 กันยายนครับ เรามาเกาะติดข่าวสารประจำวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกัน วันนี้จะมาพูดถึง 3 เรื่องของ 3 กองกลางของเรานะครับแม็คโทมิเน่ ลินการ์ด และก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกด้วย มีอัปเดตอะไรมาเพิ่มเติมวันนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูและก็ฝากสปอนเซอร์เป็นยาถ่าย 123 ใครมีอาการถ่ายสะดุดท้องผูกต้องการจะขับลมจัดไปกับยาถ่าย 123 นะครับรวมไปถึงสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสผลิตจากถั่งเช่าและกระชายขาว สามารถติดต่อไปสั่งซื้อได้ผ่าน Facebook Line แอดและเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นมาบนหน้าจอภาพเลยนะครับ เมื่อคืนนี้มีไฮไลท์อยู่ที่เกมของทีมชาติอังกฤษนะครับที่เปิดสนามเวมบลีย์พบกับทีมชาติแอนดอร่านะครับแต่ด้วยการที่เจอกับทีมที่มีชื่อชั้นเป็นรองเยอะ ก็เลยทำให้เซาเกตเลือกพักนักเตะตัวหลักหลายๆคนครับแล้วส่งตัวสำรองลงสนามซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวเกมหน้าจะมีโปรแกรมหนักอีกนะครับต้องเจอกับทีมชาติโปแลนด์โดยเกมเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับนักเตะแมนยูซานโชถอนตัวไปแล้วนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนก็เลยไม่มีชื่อในการลงสนามนะครับส่วนแม็กควายกับลูกชอก็ได้พักทั้งคู่ครับเตรียมตัวสำหรับเกมถัดไป ตัวแทนจากทีมเราคนเดียวที่ส่งลงสนามก็คือเจสซี่ลินการ์ดนะครับแล้วคือเมื่อคืนนี้ลินการ์ดก็ระเบิดฟอร์มเทพสมชื่อเลยครับพาอังกฤษขึ้นนำก่อนนาที 18 ในครึ่งแรก จากนั้นก็เป็นแฮร์รี่เคนครับสังหารจุดโทษนาที 72 ลินการ์ดมาบวกประตูให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนาที 78 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการที่พี่แกเนี่ยไปเปิดแอสซิสต์ให้กับบุกโยซาก้าครับโขกประตูปิดกล่องอีกครั้งหนึ่งก่อนหมดเวลานะทำให้อังกฤษเปิดบ้านถล่มแอนดอร่าแบบสบายใจครับ 4-0 เมื่อคืนลินการ์ดก็ถือว่าเด่นมากๆ แล้วก็ได้รับรางวัล Man of the Match ประจำเกมนี้ไปนะครับรวมแล้วเกมนี้ลินการ์ดจัดไป 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์นะครับ แถมฉลองประตูด้วยท่าซูของคริสเตียโนโรนัลโดอีกต่างหาก โอ้ขึ้นไปบนฟ้าเป็นเจสซี่ลินการ์ดลงมาบนพื้นดินเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ2เทพใน 1 คน ถ้าฟอร์มดีแบบนี้บวกกับซานโชที่อาจจะยังไม่ฟิตสำหรับเกมหน้าที่เราพบกับนิวคาสเซิลนะครับ ก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่ลินการ์ดจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับซานโชไม่พร้อมแรชฟอร์ดก็ยังไม่กลับมาก็ลินการ์ดอาจจะเป็นปีกซ้ายตัวจริงหรือเปล่า เพราะเมื่อคืนนี้แกก็วิ่งเพ่นพ่านอยู่ทางซ้ายเป็นหลักด้วยนะครับ แต่ว่าต้องไปแย่งกับอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับ มาร์ซิยาลเกมที่ผ่านมากับทีมชาติฝรั่งเศส ก็เพิ่งจะยิงไปเหมือนกันนะครับผมนะสุดยอดจริงๆเจลิงส์ของเรา แต่ว่าคนที่จะได้รับผลกระทบเต็มๆจากเรื่องนี้ก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับคือถ้าเกิดลินการ์ดขยับไปเล่นปีกเป็นหลักมันก็โอเคแต่ถ้าสมมุติบรูโน่แฟร์นันส์ไม่พร้อมลงสนามขึ้นมานะครับกับฟอร์มแบบนี้นะเผลอๆลินการ์ดก็อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนฟานเดอร์เบกซะด้วยซ้ำนะครับในตำแหน่งกองกลางตัวรุกตัวสำรองซึ่งล่าสุดกิโดอัลแบสเอเย่นของฟันเดอร์เบกก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์เรื่องการย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการที่คราวนี้มาแบบยาวเหยียดเลยนะครับเมื่อ2วันก่อนเคยพูดไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้มาอีกเป็นสคริปต์ยาวเลยนะครับกิโดอัลแบสไปพูดเอาไว้กับสื่อเจ้าหนึ่งนะครับโดยที่บอกว่าดอนนี่มาร่วมทีมอย่างเต็มไปด้วยความหวังโซชาบอกเขาว่าทีมจะเล่นอีกระบบหนึ่งแต่ใน5เกมแรกทุกอย่างมันดูผิดไปหมดและเมื่อจบฤดูกาลเราได้ข้อสรุปว่าเขาแทบจะไม่ได้ลงเล่นเลยเราก็เลยคิดว่าปีหน้าเอาไงกันต่อดี ต่อมาในช่วงฤดูร้อนดอนนี่ก็ได้รับแจ้งว่าเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายแล้วโรนัลโดก็ย้ายมาร่วมทีมซึ่งเราต่างก็เริ่มรู้แล้วว่าข่าวร้ายจะมาเยือนแน่นอนเพราะตอนแรกป็อกบาเล่นขยับฝั่งซ้ายแต่เมื่อโรนัลโดมาร่วมทีมหมายความว่าก็จะมีคนมาเล่นตรงกลางเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งก็คือป็อกบานั่นแหละซึ่งจะถอยจากตำแหน่งฝั่งซ้ายมาเล่นตรงแผงมิดฟิลด์ซึ่งมันก็ทับกับตำแหน่งของดอนนี่พอดีเราก็เลยได้มีการพูดคุยกับโซชาและก็บอร์ดบริหารเพื่อเริ่มดำเนินการมองหาสโมสรใหม่แล้วก็สามารถมาจบได้ที่เอเวอร์ตันเราได้มีการพูดคุยกับมาเซลแบรนด์ผู้อำนวยการกีฬาและก็ฟาฮัดโมชิรีเจ้าของทีมเอเวอร์ตันไปแล้วด้วย ดอนนี่ได้คุยกับพ่อและพ่อตาพวกเขาตกลงกันว่าจะยอมถอยหลัง1ก้าวในอาชีพการค้าแข้งอย่างน้อยก็เพื่อแลกกับการได้โอกาสในการลงเล่นทุกสัปดาห์ตอนนี้เอเวอร์ตันไม่มีมิดฟิลด์หมายเลข10เพราะฮาเมสกับซิกุซันต่างมีปัญหาทั้งคู่ข้อเสนอทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี ต่อมาโซชาและสโมสรก็โทรมาหาเราและบอกกับเราว่าเรื่องการย้ายทีมไม่มีทางเป็นไปได้และดอนนี่ก็ต้องมารายงานตัวในการฝึกซ้อมเช้าวันถัดไปตามปกติมุมมองของเราที่มีต่อดอนนี่คือเขาไม่ใช่นักเตะที่จะมาลงเล่นแค่คาราบาวคัพ FA คัพหรือว่าเล่นเพียงแค่บอลถ้วยยุโรปเขามาอังกฤษเพื่อจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่คุณก็รู้ว่าตำแหน่งผู้จัดการทีมมันเป็นยังไงพวกเขาไม่สามารถการันตีได้หรอกแต่เราก็ได้มีการพูดคุยกันบ้างแล้วซึ่งถ้าเกิดเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมาทุกอย่างดูชัดเจนกว่ามากในตอนนี้ผมก็คาดหวังอย่างเต็มที่นะว่าดอนนี่จะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นดอนนี่ทำงานหนักมากในช่วงที่ผ่านมาเขาได้พักแค่7วันเท่านั้นในส่วนที่เหลือเขาฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อให้ร่างกายฟิตพร้อมที่สุดเขาพร้อมมากจริงๆในตอนนี้เขาควรได้รับโอกาสและไม่ควรถูกมองข้ามก็เป็นเรื่องที่พูดยากแหละนะครับว่าสถานการณ์อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรยังไงก็ขอให้ดอนนี่ได้โอกาสในการลงสนามบ่อยกว่านี้แล้วกันนะครับกับแมนยูแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆไม่มีโอกาสได้ลงเลยก็คงต้องมีการปล่อยออกในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับเก็บไว้ก็เท่านั้นปล่อยให้นักเตะได้มีโอกาสไปพัฒนาตัวเองได้มีโอกาสไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่อื่นดีกว่านะครับ กองกลางอีกคนหนึ่งที่มีข่าววันนี้นะครับก็คือสกอตต์แม็คโทมิเน่ครับล่าสุดมีการอัปเดตออกมาแล้วในโซเชียลมีเดียเป็นอัปเดตเล็กๆนะครับเจ้าตัวเพิ่งลงภาพใน Instagram ครับเป็นรูปของตัวเองกำลังฉลองประตูอยู่ก็เป็นการสไลด์เข่าบนพื้นหญ้านะครับแต่ในแคปชั่นใต้ภาพใส่อีโมจิคำว่า soon เข้ามาหรือที่แปลว่าเร็วๆนี้แหละนะครับก็คงแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เนาะน่าจะหมายถึงเตรียมจะกลับมาลงสนามเร็วๆนี้นะครับโดยที่แม็คโทมิเน่เข้ารับการผ่าตัดที่โคนขาหนีบไปเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับคือวางแผนเอาไว้แล้วว่าจะให้ตรงกับช่วงของการเบรกทีมชาติพอดีตอนนี้นักเตะก็กำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่นะครับตอนแรกก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณเดือนกว่าๆในการพักฟื้นแต่ถ้าเกิดร่างกายของแม็กซอสตอบสนองได้ดีกับการผ่าตัดซึ่งเป็นการผ่าตัดเล็กนะครับก็มีลุ้นว่าเจ้าตัวจะกลับมาภายในเดือนกันยายนนี้เลยนะครับซึ่งก็ดีนะเพราะว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยงานหนักๆก็เริ่มจะมารอแล้วแหละนะครับเดือนนี้เรามีโปรแกรมพบกับนิวคาสเซิลนะครับมีพบกับยังบอยส์เบิร์นมีพบกับเวสต์แฮม2เกมนะครับมีบอลลีกและก็บอลถ้วยแอสตันวิลล่าและก็ปิดท้ายเดือนนี้ด้วยบียาร์เรอัลนะครับคู่อริเก่าจากเกมยูโรป้าถ้ากลับมาทันเกมกับเวสต์แฮมได้จะดีมากเลยนะครับเพราะเวสต์แฮมช่วงนี้กำลังดุนะเอาแม็กโทมิเน่มาค้ำยันตรงส่วนแดนกลางหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ทันจริงๆขอให้ฟิตพร้อมชนบียาร์เรอัลก็แล้วกันช่วงท้ายปลายเดือนนะครับทีมจะได้แน่นๆหน่อยขอล้างแค้นแบบทีมเต็มๆนะมีแม็กควายมีแม็กโทมีวารานมีซันโชนะครับเอาให้พร้อมเอาให้มันล้างตากันไปเลยนะครับ นอกจากนั้นครับทีมก็จะมีคนนี้ด้วยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับเมื่อวานนี้แกก็ได้ลงภาพครอบครัวกำลังใช้เวลาด้วยกันในแมนเชสเตอร์นะครับโดยตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการกักตัว 5 วันก็พักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวไปแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะคาดว่าเกมแรกกับนิวคาสเซิลก็น่าจะได้ลงเลยนะครับ โรนัลโดพิมพ์แคปชั่นเอาไว้ด้วยครับบอกว่าไหนใครว่าแมนเชสเตอร์ไม่มีแดดนะครับคือปกติแมนเชสเตอร์จะเป็นเมืองที่โดนล้อว่าอึมครึมฝนตกตลอดอากาศไม่ดีนะครับคราวนี้ก็แดดจ้าเลยแล้วดูคนที่มาพิมพ์ตอบด้านล่างครับมาคัส แรชฟอร์ด MBE นะครับแฟนคลับตัวจริงมาพิมพ์คอมเมนต์บอกว่า you have brought the sunshine with you brother ก็พี่ไงที่เป็นคนเอาแสงแดดติดตัวมาด้วยนะครับ sunshine ก็แปลประมาณว่าเป็นความสุขนะคุณเป็นคนที่เอาความสุขมาฝากคนในแมนเชสเตอร์นะครับนี่แฟนคลับตัวจริงรอคอยจะเล่นด้วยกันนะครับผมก็รอไปก่อนแรชฟอร์ดตอนนี้ยังพักฟื้นอยู่นะครับประมาณ2เดือนถึงจะกลับมาได้นะครับแต่โรนัลโดร่างกายพร้อมจิตใจพร้อมเสาร์นี้น่าจะได้ลงสนามเลยมั้งดูทรงแล้วนะครับพร้อมฟิตเป๊ะนะฮะโอเคนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับแล้วก็ Facebook Instagram ติดตามกันได้ช่วงนี้เบรกทีมชาติข่าวมันจะน้อยนิดนึงนะครับก็เลยคลิปไม่ยาวมากก็เอาตามที่มีแล้วกันเนาะก็ฝากด้วยนะครับมีสปอนเซอร์เป็นยาถ่าย123และสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสนะครับเดี๋ยวพบกันที่สยามสปอร์ตฮาล์ฟไทม์ครับช่วงนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ปิ๊น